สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าว Sport News Today วันนี้ 23 ตุลาคม 2566 มาดูสรุปเหรียญรางวัลเอเชียนพาราเกม 2022 ที่หางโจวประเทศจีนครับสำหรับแต่ละชาติของทีมทัพนักกีฬานะครับของแต่ละชาติรวมถึงมาติดตามผลงานของทีมชาติไทยด้วยครับคุณผู้ชมถือได้ว่าวันนี้นะครับทีมชาติไทยพังงาดมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านทัพนักกีฬาพาราทีมชาติไทยกวาดมาได้ถึง10เหรียญครับคุณผู้ชมไฮไลท์คือมีเหรียญทองถึง5เหรียญเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้อมูลเรื่องนี้กันเลยครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะครับเหรียญทองเหรียญแรกครับจากทางด้านบีมชัยวัฒน์รัตนะประเดิมคว้าเหรียญทองเหรียญแรกจากกรีฑาวีลแชร์เรซซิ่ง100 เมตรชาย T34 พร้อมทำลายสถิติ เอเชียนพาราเกม การแข่งขันกรีฑาเอเชียนพาราเกมครั้งที่4ที่เมืองหางโจวประเทศจีนวันนี้ 23 ตุลาคมเป็นการชิงชัยในวันแรกซึ่งการแข่งขันรายการวีลแชร์100 เมตรชายคลาส T34 รอบชิงชนะเลิศซึ่งมีชัยวัฒน์รัตนะ หนุ่มนักวีลแชร์เรซซิ่งพาราไทยลงชิงชัยเพียงแค่คนเดียวผลปรากฏว่าชัยวัฒน์โชว์ฟอร์มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ทำลายสถิติด้วยนะครับซึ่งสามารถมาเป็นอันดับที่ 1 ด้วยเวลา 15.18 วินาทีพร้อมทำลายสถิติ เอเชียนพาราเกมของทางด้านโมฮัมเหม็ดที่ทำเอาไว้ 15.99 วินาทีในปี 2014 แล้วก็ประเดิมเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทีมทัพพาราทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันเอเชียนพาราเกม 2022 ที่หางโจวประเทศจีนในครั้งนี้ ซึ่งสำหรับทางด้าน บีมชัยวัฒน์นะครับเข้าเป็นอันดับที่ 1 ได้ เหรียญทองนะครับส่วนเหรียญเงินเป็นของจีนแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของกาตาร์นะครับนี่เป็นเหรียญทองเหรียญแรกของทีมทัพนักกีฬาพาราทีมชาติไทยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เหรียญทองเหรียญที่2นะครับก็เป็นทางด้านศศิราวัลย์อินทโชติคว้าเหรียญทองที่2ให้กับทีมทัพกรีฑาในครั้งนี้นะครับโดยที่เป็นประเภทวิ่ง200 เมตรหญิง T47 เอเชียนพาราเกมในครั้งนี้การแข่งขันกรีฑา200 เมตรหญิง T47 ซึ่งชิงชัยในรอบชิงชนะเลิศนะครับนักกีฬาทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันก็คือศศิราวัลย์อินทโชติจากไทยนะครับผลการแข่งขันก็คือศศิราวัลย์ ซึ่งสามารถที่จะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ด้วยเวลา 25.58 วินาที คว้าเหรียญทองที่ 2 ให้กับทีมทัพนักกีฬาพาราทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งอันดับที่1นะครับหรือว่าเหรียญทองเป็นของทีมชาติไทยนะครับ ส่วนเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของทางด้านเจ้าภาพจีนครับในประเภทนี้ นี่ก็เป็น 2 เหรียญทองแรกนะครับที่ทีมทัพนักกีฬาพาราทีมชาติไทยเนี่ยนะครับคว้ามาได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และเหรียญทองต่อมานะครับจากทางด้านประเภทกีฬาเทควันโดครับขวัญสุดานะครับพบกับทางด้านอุซเบกิสถานโดยเกมนี้ขวัญสุดายังคงโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับซึ่งสำหรับเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆแล้วก็สูสีกันมากๆเอาใจช่วยกันเลยทีเดียว ซึ่งอุซเบกิสถานนะครับเขาก็ดีกรีไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง การ แข่งขันนะครับจบแต้มเสมอกัน 2-2 ทำให้ต้องมีการต่อเวลาเพิ่มนะครับเพื่อหาผู้ชนะแต่ทว่าในช่วงการต่อเวลานะครับต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีคะแนนที่จะเพิ่มขึ้นมา ทำให้กรรมการเนี่ยนะครับรวบรวมคะแนนดิบให้ขวัญสุดาที่ออกอาวุธมากกว่าเฉือนเอาชนะสาวอุซเบกิไปได้นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการชนะอย่างหวุดหวิดคว้าเหรียญทองให้กับทีมทัพนักกีฬาพาราไทยได้สำเร็จนะครับ และเหรียญทองต่อมาสำหรับทีมทัพนักกีฬาพาราไทยนะครับได้มาจากทางด้านจักรินดำมุนีคว้าเหรียญทองจากกีฬากรีฑา100 เมตรชายคลาส T13 นะครับซึ่งก็คว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จนะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับในวันนี้ของทีมทัพนักกีฬา พาราของทีมชาติไทยนะครับและในส่วนของอีกหนึ่งเหรียญนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องถือได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับทางด้านประวัติวโฮรัมยังคงแข็งแกร่งป้องกันแชมป์ wheelchair racing 5,000 เมตร T54 ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ทางด้านภูวเรศเนี่ยนะครับก็ยังคว้าเหรียญเงินมาได้ด้วยในรายการนี้ก็คือได้ทั้งเหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินสำหรับทีมทัพนักกีฬาพาราไทยนะครับการแข่งขันกรีฑาในครั้งนี้นะครับ เป็นการชิงชัยวันแรกของ Wheelchair Racing ประเภท 5,000 เมตรชาลาส T54 มีนักกีฬาทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันทั้งหมด 3 คน ซึ่งผลปรากฏนะครับสำหรับในรายการนี้ประวัติวโฮรัมแชมป์เก่ารายการนี้นะครับโชว์ความเก่าเหมือนเดิมป้องกันแชมป์เอาไว้อีกหนึ่งสมัยซึ่งเข้าอันดับที่ 1 ครับทำเวลาได้ 10 นาที 33.67 วินาทีคว้าเหรียญทองมาครองนะครับส่วนเหรียญเงินก็ยังตกเป็นของทีมชาติไทยเหมือนเดิมนะครับโดยทางด้าน ภูทะเรศคงรักที่ทำเวลาได้ 10 นาที 33.94 วินาทีนะครับส่วนไฟซาน ของทางด้านคูเวตนะครับเข้าอันดับที่ 3 ได้เหรียญทองแดงไปครอง นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่ทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยคว้ามาได้อีก1เหรียญทอง1เหรียญเงินในประเภททางด้าน Wheelchair Racing 5,000 เมตร T54 นะครับ แล้วก็อีก1เหรียญทองแดงนะครับเพิ่มเติมมาก็จะเป็นทางด้านเทควันโดชาย58 กิโลกรัมนะครับไทยเอาชนะคาซัคสถานคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จนะครับ ส่วนทางด้าน ฟันดาบหญิงประเภทบุคคลดาบฟอยนะครับซึ่ง ก็ได้อีก1เหรียญทองแดงนะครับ โดยที่สายสุนีชนะ จากไทยนะครับพบกับทางด้านจีนเจ้าภาพโดยผลการแข่งขันแววสายสุนีนะครับทำแต้มนำไปก่อนในช่วงแรกแล้วก็ ก่อนจะโดนพลิกกลับมาแซงในช่วงท้ายพ่ายไป 11-15 คะแนนครับคว้าเหรียญทองแดงมาครองนะครับซึ่งก็ถือได้ว่า ได้เหรียญทองแดงและเหรียญเงินนะครับเป็นทางด้านกรีฑานะครับ400 เมตรชาย T37 นะครับอันนี้ชื่อว่าอภิสิทธิ์ ทาพรหมนะครับที่ทำผลงานได้ทีนี้นะคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะรับชมการถ่ายทอดสดนะครับแอดมินชี้ช่องไปที่ T Sport 7 นะครับ ซึ่งแอดมินมีลิงก์แปะเอาไว้เป็นคอมเมนต์ใต้คลิปสามารถที่จะกดเข้าไปชมได้เลยนะครับมีโปรแกรมตารางการถ่ายทอดสดอยู่นะครับตารางการแข่งขันนะครับถ่ายทอดสดโดย T Sport 7 แล้วก็ท่านใดนะครับสะดวกที่จะรับชมทางด้าน AIS Play ก็มีเหมือนกันนะครับแอดมินมีลิงก์แปะเอาไว้สามารถกดเข้าไปชมได้นะครับคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของ สื่อช่องเหล่านี้นะครับเขามีการถ่ายทอดสดสำหรับเอเชียนพาราเกมนั่นเองนะคุณผู้ชมที่หางโจวประเทศจีนในครั้งนี้ สรุปเหรียญรางวัลเอเชียนพาราเกม 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2566 อัปเดตเวลา 22 นาฬิกาล่าสุดตอนนี้นะครับโดยที่เจ้าภาพจีนรั้งอันดับที่ 1 ถือได้ว่าวันแรกก็โกยไปเยอะมากๆเลยนะครับถึง 31 เหรียญทอง 29 เหรียญเงิน 23 เหรียญทองแดงเหรียญรวม 83 เหรียญอันดับที่ 2 เป็นทางด้านอิหร่านมี 9 เหรียญทองอันดับที่ 3 อุซเบกิสถานนะครับมี 6 เหรียญทอง 6 เหรียญเงินส่วนอันดับที่ 4 อินเดียมี 6 เหรียญทอง 6 เหรียญเงินนะครับแต่ว่าอินเดียจะมีเหรียญทองแดง 5 เหรียญนะครับซึ่งน้อยกว่าอุซเบกิสถานซึ่งอุซเบเนี่ยมี 8 เหรียญทำให้อุซเบอยู่อันดับที่ 3 อินเดียอยู่อันดับที่ 4 นะครับอันดับที่ 5 เป็นไทยเราเองครับขอเสียงปรบมือด้วยคุณผู้ชมสุดยอดมากๆเลยนะครับ รั้งอันดับที่ 5 ของตารางวันนี้นะครับมี 5 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงเหรียญรวม 10 เหรียญอันดับที่ 6 เป็นญี่ปุ่นครับมี 3 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดงอันดับ 7 เป็นอินโดนีเซียชาติอาเซียนของเราเองนะครับมี 2 เหรียญทองอันดับที่ 8 คาซัคสถาน 2 เหรียญทองอันดับที่ 9 เกาหลีใต้มี 2 เหรียญทองส่วนอันดับที่ 10 นะครับเป็นประเทศมาเลเซียครับประเทศอาเซียนของเรามี 1 เหรียญทองตอนนี้นะครับ แล้วก็รองลงมานะครับจะเป็นทางด้านฟิลิปปินส์ มี2เหรียญทองแดงนะครับรั้งอันดับที่17ร่วมกับเวียดนามนะครับเป็นประเทศอาเซียนของเรามี2เหรียญทองแดงเช่นเดียวกันรองลงมาจะเป็นทางด้านเมียนมานะครับมี1เหรียญทองแดง นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับในส่วนของการสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดนะครับเอเชียนพาราเกม 2022 ที่หางโจวประเทศจีนนะครับวันนี้วันที่23 ตุลาคมนะครับซึ่งก็ถือได้ว่านะครับวันนี้เป็นการชิงชัยเหรียญเมื่อวานเป็นวัน เปิดนะครับการแข่งขันเอเชียนพาราเกมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ เชียร์ทีมทัพนักกีฬาพาราทีมชาติไทยนะครับให้สามารถพิชิตคว้าชัยแล้วก็คว้าเหรียญรางวัลมาให้กับพี่น้องคนไทยได้ชื่นชมชื่นใจนะครับ และมีรายการกีฬาที่น่ายินดีกับทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยอีกรายการหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็คือทางด้านการแข่งขันเทเบิลเทนนิสนะครับหญิงสุธาสินี เศวตบุตรและทางด้านทิพย์อรวรรณ พารนังคว้าแชมป์หญิงคู่การแข่งขันเทเบิลเทนนิสเก็บคะแนนสะสมโลกรายการ WTT Star Contender อันตันยา 2023 ที่ประเทศตุรกี โดยรายละเอียดเรื่องนี้นะครับศึกเทเบิลเทนนิสเก็บคะแนนสะสมโลกรายการ WTT Contender อันตันยา 2023 ชิงเงินรางวัลรวม 75,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 2,742,112 บาทที่กอเรียสปอร์ตอารีนาเมืองอันตันยาประเทศตุรกีซึ่งรายการนี้สมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยนะครับส่ง 3 นักตบลูกเด้งไทยได้แก่หญิงสุธาสินี เศวตบุตรทิพย์อรวรรณ พารนังแล้วก็บัว จินนภา เศวตบุตรนะครับที่กำลังทำอันดับโลกเพื่อ qualify ไปโอลิมปิกเกม 2024 ร่วมชิงชัยด้วย ล่าสุดนะครับเมื่อคืนวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยในวันสุดท้ายประเภทหญิงคู่นะครับรอบก่อนรองชนะเลิศหญิงสุธาสินี แล้วก็ทิพย์อรวรรณนะครับคู่มือ 33 ของโลกดีกรีเหรียญทองซีเกม 3 สมัยซ้อนตบชนะอารานซาอาเซเวส ยาดิรา ซิวาคู่อันดับ 52 ของโลกจากเม็กซิโกไป 3-0 เกมนะครับจากนั้นก็ชนะมาอย่างต่อเนื่องจนถึงในรอบชิงชนะเลิศ 2 นักปิงปองสาวไทยนะครับดวลกับมาเรียจากทางด้านสเปนนะแล้วก็ทางด้านอดินาเดียโคโน โรมาเนียนะครับคู่มือ 35 ของโลกปรากฏว่าหญิงทิพย์ เอาชนะทางด้าน คู่มือ 35 ของโลกไป 3-2 เกมนะครับโดยที่แพ้ไปก่อนใน 2 เกมแรกแต่กลับมาเอาชนะใน 3 เกมรวดนะครับใน 3 เกมหลังนะซึ่งแซงกลับมาชนะได้ 3-2 เกมด้วยคะแนน 9-11 8-11 11-6 11-2 แล้วก็ 11-7 สร้างประวัติศาสตร์การคว้าแชมป์ประเภทหญิงคู่ครั้งแรกให้กับไทยเลยนะครับในรายการนี้ได้รับการรับรองจากสหพันธ์เทเบิลเทนนิสนานาชาตินะครับหรือว่า WTT ได้สำเร็จครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกผลงานของทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประสบผลสำเร็จในการแข่งขันนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมติดตามนะครับเกี่ยวกับข่าวสารกีฬาได้ใหม่แล้วก็ติดตามผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยและที่สำคัญติดตามนะครับการสรุปเหรียญรางวัลแล้วก็ผลงานทัพนักกีฬา พาราทีมชาติไทยในการแข่งขันเอเชียนพาราเกม 2022 ที่หางโจวประเทศจีนกันต่อนะครับจนกว่าจะจบรายการครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลกีฬา สวัสดีครับ